สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงตาปากน้ำโพมาแล้ว หลานเพิ่นส่งมาให้ค่ะ เพิ่นบอกว่าตาปากน้ำโพเนี่ย ตาเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่กลางดึกอะหั่น เพิ่นเลยโทรมาบอกให้ ลูกเพิ่นหลานเพิ่นลงส่งมาให้เนาะค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ ตามเบอร์โทรขึ้นให้นะจอตากระดูกหลังอักเสบตอนบ่าย อ๋อ ขอบคุณค่ะตาเป็นอะไรมากไหมคะ ตากระดูกหลังอักเสบรอดูตอนบ่าย กระดูกหลังอักเสบล่ะกินแคลเซียมไว้ค่ะ กินแคลเซียมไว้เนาะ เอาจะลงทั้งลาวทั้งฮานอยให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ ขอลาวันนี้ด้วยค่ะเจ๊แดงไล่ไปตั้งแต่เช้า8 โมงเนาะเพิ่นบอกว่าคุณตาผมไปหาหมอตั้งแต่เมื่อคืนตอนดึกตา เขาโทรให้ผมมาส่งหวยให้ หลานตาเจ๊แดงก็เลยขอบคุณไป เนาะค่ะให้กำลังใจตาปากน้ำโพเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นเข้าเพิ่นก็สิดีใจ เอางวดก่อนนี่เข้า44งวดเบิ่งนึงนั่นเข้า00เอาไปเบิ่งนำกันงวดนี้สิได้ตัวใดแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านที่มีอุปการะคุณทุกๆคน นะคะที่อุดหนุนสบู่เจ๊แดงครีมเจ๊แดงแล้วก็แคลเซียม แล้วก็บำรุงสายตาเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยถ้าจะสั่งอีกก็สั่ง 092-889-2568 เบอร์เจ๊แดงกับเบอร์ 093-929-8978 นะคะ เซียนหวยท่านใดสิส่งเข้าประกวดหวยตัวเองเด่นส่งเข้ามาก่อน นะคะ เดี๋ยวเจ๊แดงพิจารณา เบอร์โทรเจ๊แดงขึ้นให้วะเนาะ อ่ะ ให้คุณตากระดูกหลังอักเสบ ปลอดภัย นะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง โอ้ยลืมถามไปตาอายุกี่ปี ตาอายุกี่ปีแล้วคะ โอ้โหคุณตายังหนุ่มยังแน่นบ่หรือขนาดใดเนาะค่ะ พื้นเพเพิ่นอยู่ไสเพิ่นลงทะเล ตาอยู่จังหวัดอะไรคะ ยังยินว่าเพิ่นออกนะทะเลหาปลา หาปูอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ สูตรหวยเพิ่นแม่นเนาะค่ะเนาะ นี่คือลาวงวดวันที่22ที่ผ่านมาค่ะออก00 00อย่างนะฮะ ข้างหน้ามัน00จำบ่ได้0086หรือ68นะคะ0086ฮะ ออก00ล่างเนาะค่ะเนาะ นะคะออก00วันที่22ค่ะ วันที่15ออก44บ่ฮะ14 15 16 17 14 วัน 15 มกรา เป็นวันศุกร์บ่ฮะ 15 มกราวันศุกร์ออก 44 แม่นบ่ แล้วก็ 16 เสาร์ 17 18 19 20 ออก 44 เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 15 คุณตาย่าง 67 อยู่นครสวรรค์ อ๋อ มิน่าเพิ่นว่าตาปากน้ำโพ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปหาปลาเนาะ อยู่ปากน้ำ ปากน้ำโพ สิมีปลา ผมอายุ 11 ครับ เจ้าของเขาฝากมาครับ วันนี้หยุดเรียนต้องดูแลน้องครับ น้องเขาเป็นเด็กดาวครับ โอ้ น้องเพิ่นอายุ 11 ปี 11 ก็สิอยู่ ป.5 บ่ค่ะ พร้อมกันกับน้องปลาบ่เนาะ หยุดเรียนต้องคอยดูน้องเป็นดาว แล้วแม่เขาล่ะคะ ยายล่ะคะ อยู่ไหม เอ้า ตาปากน้ำโพมื้อนี้ เอ้ย ชีวิตของคนเนาะค่ะเนาะ ดิ้นรนกันต่อไป บ่ว่าทุกข์ บ่ว่าจน บ่ว่ามี ก็ล้วนแต่หาเงินหาพ้น ให้เจ้าของพ้นทุกข์ทั้งนั้น รวยเขาเจ้าก็บ่พอ จนก็บ่มี อีหลี เอา ตาปากน้ำโพอยู่ในกลุ่มคนก็โอนให้เพิ่นอยู่ดอกค่ะ ซอยเหลืออยู่ เพิ่นว่าเพิ่นให้เบอร์โทร เพิ่นให้เบอร์อันนั้นพร้อมเนาะ ได้ในกลุ่มก็ผู้ละ 100 200 300 มื้อนั้นแตก น้อยแตกสามตัวตรงเนาะค่ะ 92 292 โอ้ย ลาวแตกเขาเจ้าก็ ลาวบ่ใครเล่นปานใด คือในกลุ่มเนาะ เล่นแต่ฮานอยลาว ลาวนี่คนจะบ่ใครเล่นเนาะ แต่ว่าฮานอยนี่ลาวแตกทุกมื้อ แทบทุกมื้อค่ะ สองตัวสามตัว เพราะเลขเพิ่นบ่หลายเนาะ สามคู่หนึ่ง น้อยนะ เลขรัฐบาลไทยก็สี่คู่ ห้าหกคู่เทิงๆ นั่น แค่นั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็มี 15 19 59 11 14 41 44 159 เนาะค่ะ 15 19 59 11 14 41 นะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม หลานเพิ่นเลี้ยงหลาน พออายุ 67 ปี ก็เท่ากันกับเซียนไชยานะคะเนาะ เซียนไชยาก็ 68 ปีนี้แล้วนะคะ แต่ดูรูปร่างแต่ก็ อันนี้คือเขาฝากมาเด็กน้อยอายุ11ปีเพิ่นเก่งคอมพิวเตอร์เพิ่นบอกว่าหลานเพิ่น ชื่อว่าฉายาว่าเขาฝากมา ว่าหลานเพิ่นเล่นคอมพิวเตอร์เก่งเก่งคอมพิวเตอร์ นะคะคำนวณเก่งเพิ่นว่าตาปากน้ำโพเพิ่นว่า หลานผมคำนวณเลขเก่งว่าซั่น เอาขอให้มีอาชีพเลขเข้าแม่นๆในลาวพัฒนา ของเขาฝากมา870 781 70 71 80 81คันของตาปากน้ำโพว่าเข้าก็สิเข้าของเขาฝากมาค่ะ เพราะว่าน้อยนะคะน้อยเขาฝากมากับเขาดีดี เจ๊แดงก็ถือนำเรื่อยอยู่ประจำค่ะ นี่คือ มื้อนี้สิมีน้อยมาฝากท่านผู้ชมพร้อมค่ะฮานอย <coughs> ตาปากน้ำโพค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้เล่นฮานอย รู้สึกร่างกายสิอ่อนแห้ง ถ้าเข้าไปในช่องเพิ่นจะให้วิ่งตัวเดียวค่ะ วิ่งตัวเดียวเลยตาปากน้ำโพนะ8กับ1เพิ่นสิให้หยังมาเพิ่นให้ตัวหนึ่งแล้วก็จับคู่ให้แค่3ตัวนะคะ แล้วก็เลข4 3ตัว1ชุดแค่นั้นเนาะ86 89 16 19ค่ะ น้อยปกติก็20 23 50 53ค่ะ253 250 2กับ5น้อยวี่กับ5กับ8ค่ะ57 50 87 80ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในกลุ่มมันก็สิได้รับชุดนี้คือน้อยร่วมค่ะบางครั้งกับเขาน้ำกันทั้ง2ตัวเลยค่ะ ซื้อรวมได้เลย50 52 53 57 60 86 87 89ค่ะ อันนี้คือน้อยร่วมค่ะ ส่วนมากคนสิเล่นตนเพิ่นตัดให้นะคะอยู่ในกลุ่ม ตัดให้วิ่งตัวเดียวนะ นี่ค่ะ อันนี้เขาฝากมานะคะ6 7 7 7 6 6 6กับ7 6 6 6 7 7 6 7 7น้อยพิเศษโอ้ยน้อยปกติก็38 39 48 49น้อยวี่50 51 60 61ค่ะ เจ๊แดงสิให้เบิ่งสถิติ ที่เพิ่นให้เด้อค่ะเด้อนี่นี่นี่ นี่ มื้อวานบ่เข้าค่ะมื้อวานนี่ เดี๋ยวเจ๊แดงแต่ส่วนนั้นมันเข้าตลอดเนาะ มื้อนั้นก็เข้าน้อยหนึ่ง สิให้ไปเบิ่งที่เพิ่นเข้านี่ นี่ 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 ไปท่านผู้ชม มื้อวันที่ 19 แหม รูด 9 92 93 95 292 ออกเต็มๆ ออกทั้งสามตัวค่ะ โอ้ย ส่วนมากนี่รูดเดี๋ยวบ่ค่อยผิดนะ ยาย แถมเหล็กหลุดอีก อ้าว เอาท่านผู้ชม รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน ทนยังบ่ตอบมาแล้วแม่เขาล่ะ ยายล่ะค่ะ อยู่ไหม ยังบ่ตอบ <laughs> เอา ลาวตาปากน้ำโพค่ะ แคปหน้าจอนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ 159 15 19 59 11 14 41 44 ตัวมาแรงก็คือ 4 เหมือนเดิมค่ะ เด่น 1 กับ 4 ค่ะ 1 กับ 4 นะคะ รูด 1 กับ 4 เด่น 1 กับ 4 เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ